ลูกไม่ยอมให้แปรงฟันเลยค่ะ ไม่เคยแปรงฟันให้ลูกเลยต้องทำยังไงบ้างคะคุณแม่กังวลมาก ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ จับมือทำในการแปรงฟันให้ลูกไปพร้อม ๆ กันดังนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แปรงฟันให้ลูกได้เลยตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์1000 ppm บีบยาสีฟันแค่พอเปื้อนแปรงและแปรงฟันให้ลูก ด้วยยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้ food grade เด็กกลืนได้ลูกๆที่เป็น G6PD สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย ถ้าลูกๆคนไหนมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะฟันผุหรือว่าอายุ 6 ปีขึ้นไปแล้ว สามารถที่จะใช้ยาสีฟันคินดี้นะคะฟลูออไรด์1500 ppm ได้ช่วยกลบกลิ่นปากนะคะ ได้ดีมากแม่เลือกเป็นกลิ่นไหนให้ลูกใช้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบใจของคุณพ่อคุณแม่กดได้เลยที่ตะกร้าแม่โบนะคะ
เราต้องล็อกท่าลูกให้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราล็อกไม่ดีมือเราจะไม่สามารถที่จะประคองและแปรงฟันลูกได้อย่างถนัดมือ และถ้าสมมติว่าลูกดิ้นไปมาหน้าลูกก็จะกระแทกกระแทกกระแทกนะคะ ปรากฏว่าเลือดกบปากค่ะคุณแม่คะแปรงฟันหรือว่าออกศึกกันก่อนนะคะเนาะอาการก็คือว่าเราต้องล็อกท่าลูกให้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นท่าที่ถูกต้องคือยังไงคะ คุณแม่นั่งและคุณแม่เหยียดขาของคุณแม่ออกไปในลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะเอาลูกของเรานะคะเนาะลูกเราก็จะคลานมายกตัวอย่างเช่นลูกเราคลานมาคลานมาปุ๊บนะคะ แล้วให้ลูกนอนวางขาของคุณแม่ในลักษณะแบบนี้มือนะคะ ที่ดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่นั้นนะคะ จะต้องสอดนะคะ เข้าที่ใต้ขาของคุณแม่ นี่คือขาของคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่นะคะ เอาขานะคะ ล็อกแขนลูกไว้ในลักษณะแบบนี้ เพื่อไม่ให้ลูกนะคะ ใช้แขนของน้องค่ะ ดิ้นไปมา และขาของคุณแม่อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะเนาะ ล็อกแขนลูกไว้ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมเอ่ยเอาแขนลูกสอดไว้ที่ใต้ขาของคุณแม่ในลักษณะประมาณนี้เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราล็อกไม่ดีมือเราจะไม่สามารถที่จะประคองและแปรงฟันลูกได้อย่างถนัดมือ และถ้าสมมติว่าลูกดิ้นไปมาหน้าลูกก็จะกระแทกกระแทกกระแทกนะคะ ปรากฏว่าเลือดกบปากค่ะคุณแม่คะแปรงฟันหรือว่าออกศึกกันก่อนนะคะเนาะอันดับแรกคือแปรงฟันใจเย็นฉันคือนางฟ้านี่ลูกฉันเองไม่เป็นไรเด็กร้องไห้ เด็กก็คือเด็กอ่ะนะคะแล้วเธอก็แปรงฟันอย่างใจเย็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บนะคะผ้าเช็ดออกฟึบนะคะเนาะด้านในก็เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ระหว่างซี่ฟัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฟึบนะคะเนาะเอาผ้าเช็ดออกฟึบนะคะเนาะแค่นี้เองจะต้องบอกเลยว่าแปรงไปเช็ดออกไป แปรงไปเช็ดออกไป แปรงไปเช็ดออกไปนะคะ ให้ทั่วทุกซี่ฟันของลูกนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้บอกเลยว่าลูกไม่กลืนยาสีฟันแน่นอน แล้วก็ไม่สำลักยาสีฟันแน่นอน เก็ตไหมคะคุณแม่คะ